สวัสดีครับ ผมแม็กจากเพจจับฉ่ายLife ครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ช่อง YouTube จับฉ่ายLife ของผมด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกันดั้มแบบไม่เห็นหน้าไม่เห็นตา ก็จะให้บรรยากาศแบบแปลกๆบ้างนะครับ ส่วนกันดั้มที่ผมจะเอามารีวิววันนี้เป็นกันดั้มอัตราส่วน SD นะครับผมมีชื่อว่าซันโกคุนะฮะ เป็นโมเดลของจูล่งในสามก๊กนั่นเองนะครับ ก็จะมีตัวสีน้ำเงินแล้วก็มีมอเตอร์ไซค์สวยๆนะฮะ ผมว่าเฟี้ยวแน่นอนนะฮะ ก่อนอื่นก็ต้องขออนุญาตบอกอุปกรณ์ที่ผมจะใช้ต่อกันดั้มว่ามีอะไรบ้างนะครับ เริ่มจากคีมครับ art knife คีมคีบสติกเกอร์ แปรงปัดฝุ่น สีดำนะฮะ แล้วก็ทินเนอร์นะครับ แล้วก็ cotton bud ที่ใช้จุ่มทินเนอร์ลบสีนะฮะ เอาละบอกอุปกรณ์กันไปเสร็จเรียบร้อยแล้วฮะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดกล่องกันนะครับ เปิดกล่องออกมานะครับ ก็จะเจอถุงทั้งหมด 1 ถุงนะฮะ 2 ถุง แล้วก็ 3 ถุงนะครับ แล้วก็มีคู่มือ 1 เล่มนะฮะ เปิดคู่มือออกมาเช็คแผงนะครับ ก็จะมี 1 2 3 4 5 6 7 8 9 แต่นับเป็น 8 นะฮะ แล้วก็มีสติ๊กเกอร์อีก 1 แผ่นนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตต่อกันดั้มตัวนี้ก่อนนะฮะ แล้วเดี๋ยวผมจะมีคลิป Speed Build ให้ดู แล้วหลังจากนั้นเราจะมารีวิวกันว่ากันดั้มตัวนี้รูปร่างหน้าตาเป็นยังไงนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเจ้ากันดั้มซันโกคุโซเกสุเดน07 จูล่งนะฮะ อ่านชื่อผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับเจ้ากันดั้มตัวเนี้ยผมต่อแบบว่ารีบๆเร่งๆนะฮะ การลงเส้นลงสีก็อาจจะผิดเพี้ยนบ้างไม่สวยบ้างนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยก็อยากรีบรีวิวนะฮะ เดี๋ยวเรามารีวิวกันเลยแล้วกันนะครับ ก็ขออนุญาตเริ่มจากหัวก่อนเลยนะฮะหัวก็ขยับได้นะฮะ ขยับแบบพี่อีทวงฟลายเลยนะฮะ แต่เอาเข้าจริงเนี่ย หัวเนี่ยมันสามารถหมุนได้ 360 องศานะฮะ แต่ว่ามันอาจจะติดผมม้าด้านหลัง แล้วก็ตัวผ้าคลุมตรงหัวไหล่ครับ เราอาจจะต้องเอาผ้าคลุมตรงหัวไหล่ด้านหลังทั้งสองข้างออกก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะหมุนคอให้ดูนะฮะ นี่แหละครับ หมุนได้ทั้งหมด 360 องศาสบายๆเลยนะครับ พูดถึงส่วนของแขนกันบ้างครับ แขนซ้ายเนี่ยสามารถหมุนล้อมรอบได้ประมาณนี้ครับ แล้วก็ตัวแขนที่ยึดกับไหล่ก็หมุนได้เหมือนกันครับ แต่ก็อาจจะหลุดได้ เวลาเล่นก็ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับ ส่วนหมัดเนี่ยก็หมุนได้ปกตินะครับ รูปแบบจะเป็นแบบหมัดสำเร็จรูปนะครับ ส่วนแขนขวาเนี่ยจริงๆผมต่อผิดนะครับ ผมได้เอาตัวชิ้นส่วนเล็กๆสี่เหลี่ยมๆเนี่ยครับผมสลับข้างระหว่างข้างซ้ายกับข้างขวา แต่ว่าผมทำการแก้ไขเรียบร้อยแล้ว เมื่อทำการแก้ไขเสร็จแล้วเนี่ย มันก็สามารถหมุนได้ขยับได้ปกติเลยนะครับ ช่วงเอวครับ ช่วงเอวก็หมุนได้ 360 องศา โยกเป็นเอวพลิ้วเลยนะฮะ เพราะว่ามันเป็นแบบจุกกลมๆฮะ ก็สามารถหมุนได้ปกติครับ สังเกตที่ช่วงเอวครับ สีฟ้าๆเนี่ยจะมีรูอยู่ รูเนี่ยเอาไว้ปักกระดาบนะฮะ ซึ่งจะมีแท่งสีฟ้าๆเนี่ยครับผมใส่เข้าไปในรูแล้วก็ดันเข้าไปมันก็จะเก็บดาบไว้ตรงข้างเอว แล้วก็จะมีรูแบบนี้ทั้งสองข้างเลยนะครับผม ช่วงขาเนี่ยผมรู้สึกว่าผมชอบมากเลยนะฮะ เพราะว่า ไอตัวขาเนี่ยมันจะงอเข้าแบบคล้ายๆหัวเข่านะฮะ ซึ่ง GUNDAMSD น่าจะมีน้อยนะที่จะงอได้แบบนี้นะครับ แถมยังอ้าขาได้กว้างมากกว่า GUNDAMSD ทั่วไปครับ เลยทำให้กันดั้มตัวเนี้ยอาจจะมีการจัดท่าได้แปลกแล้วก็ดูแหวกแนวมากกว่า GUNDAMSD ทั่วไปครับ ส่วนเท้าสีแดงๆเนี่ยจุดขยับแน่นดีระดับหนึ่ง การขยับดีระดับหนึ่ง ขยับได้ประมาณหนึ่ง สามารถถอดเข้าถอดออกได้ปกติครับ ด้านหลังจะมีรู2รูไว้ยึดมอเตอร์ไซค์ แล้วก็มีแง่ง2แง่งไว้ยึดกับผ้าคลุมหัวไหล่ แล้วก็จะมีชุดกระโปรงสีเหลือง แล้วก็ลงเส้นสีดำเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ลักษณะของผ้าคลุมหัวไหล่จะเป็นแบบพลาสติกสีฟ้าๆครับ ตัวยึดจะเป็นตัวยึดสีดำแบบนี้นะครับ วิธีการก็คือเอาไอ้ตัวยึดสีดำเนี่ยครับผม เอาไปเกี่ยวกับตัวไอ้แง่งจนเกินมาสีน้ำเงินที่อยู่ด้านหลังเนี่ยครับผม ก็จะสามารถใส่ตัวปีกผ้าคลุมทั้งสองข้างได้แล้วนะครับ จุดขยับของหัวไหล่เนี่ยค่อนข้างจะบอบบางแล้วก็ไม่แข็งแรงนะฮะ เวลาเล่นเนี่ยก็ต้องระวังนิดนึง เพราะว่าถ้าเล่นแรงแล้วมันจะหลุดแบบนี้ครับ มาดูอาวุธที่ให้มาครับ อาวุธที่ให้มาเนี่ยเป็นเหมือนหอกสีฟ้า2ด้าม ความยาวความสั้นไม่เท่ากันนะครับ วัสดุของหอกเป็นพลาสติกสีฟ้ากึ่งใสนะครับ ส่วนพระเอกของผมในงานนี้นะฮะ ไม่พูดถึงไม่ได้เลย นั่นก็คือมอเตอร์ไซค์นั่นเองฮะ ผมชอบมอเตอร์ไซค์คันนี้มากเลย ดูแบบว่าดุดันเข้มแข็งอะไรประมาณเนี้ย ส่วน detail ของมอเตอร์ไซค์ครับ มอเตอร์ไซค์เนี่ยมีสติ๊กเกอร์สีเขียวๆตรงนี้ที่ผมแปะนะฮะ อันนี้แปะไม่ดีต้องขออภัยด้วยนะครับผม จะมีตรงล้อแล้วก็ตรงตัวด้านตรงกลางนะครับผม ส่วนตรงที่ผมชี้อยู่เป็นผมมองว่าเหมือนหัวมังกรนะฮะที่เอาไว้เป็นเหมือนคอนโซลหน้ารถมอเตอร์ไซค์แล้วก็มีตัวยึดด้านหลังที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้ครับว่าเป็นตัว ยึดกับรู2รูที่อยู่ด้านหลังของตัวกันดั้มจูล่งครับ แล้วก็สามารถพับเก็บได้นะฮะถ้าเราไม่ยึดกับตัวหลังของจูล่งนะครับ วิธีการที่จะเอาจูล่งขึ้นมอเตอร์ไซค์เนี่ยก็ไม่ได้ยากอะไรเลยนะฮะเพียงแค่ถอดตัวผ้าคลุมด้านข้างที่อยู่ด้านหลัง2อันออก เตรียมรูเอาไว้2รูนั้นนะครับผม แล้วก็ถอดไอตัวผ้าคลุมชุดกระโปรงสีเหลืองเฉพาะด้านหลังออกด้วยนะครับผมเพื่อที่มันจะได้ไม่เกะกะเวลาขึ้นไปนั่งมอเตอร์ไซค์ครับ หลังจากที่เตรียมกันดั้มจูล่งถอดข้างหลังเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาไอตัวที่ยึดมอเตอร์ไซค์ด้านหลังออกมา หลังจากนั้นก็เสียบเข้าไปตรงรูที่อยู่ด้านหลังครับ มันจะสามารถเสียบได้พอดีเป๊ะเลยนะฮะ หลังจากที่เราเอาตัวด้านหลังเนี่ยเสียบเข้าไปเรียบร้อยแล้ว เราก็จัดแขนจัดขาจัดท่าให้มันเรียบร้อยนะฮะ แค่นี้เราก็จะได้จูล่งขี่มอเตอร์ไซค์แล้วนะครับผม แต่ว่าเรายังสามารถเติม option ด้านหลังได้นะฮะ ก็คือเอาตัวผ้าคลุมหัวไหล่เนี่ยสามารถมาใส่ตัวด้านหลังของจูล่งได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ การใส่เนี่ยมันจะไม่ทับกับตัวด้านหลังมอเตอร์ไซค์นะฮะ มันก็จะดูแบบมี prop อะไรประมาณนี้ ผมว่าโคตรเท่แล้วก็ detail ดีมาก แถมยังเอาไอตัวชุดกระโปรงด้านหลังเนี่ยเอามาใส่ด้านหลังมอเตอร์ไซค์ได้ โดยที่มีไอตัวสีฟ้าๆเล็กๆเนี่ย เอาไปใส่ด้านหลังนะฮะ มันก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆเหมือนเบาะเลยอะเบาะสีเหลืองอะโคตรเท่โคตรเฟี้ยว คือใช้ detail ได้คุ้มค่ามากครับ จบแล้วนะครับสำหรับการรีวิวกันดั้ม SD จูล่งตัวนี้นะฮะ จุดขยับดี detail แน่น มีความสวยงาม เล่นสนุก แถมยังมีมอเตอร์ไซค์สีน้ำเงินเท่ๆอีกต่างหาก ความคุ้มค่าเนี่ยผมให้เลยนะ 9.5 เต็ม 10 คะแนนนะ ใครที่ยังไม่มีก็สอยกันไปเลยนะฮะ ข้อดีของกันดั้มตัวนี้ก็คือต่อง่ายมือใหม่ต่อได้ของแถมคุ้มค่าจุดขยับค่อนข้างดี แต่ข้อจำกัดก็คือกันดั้มตัวนี้อาจจะมีจุดขยับบางจุดที่ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ เวลาเล่นก็ต้องระวังด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้หากมีข้อมูลไหนผิดพลาดประการใด ตัวผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ฝากไว้ด้วยอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับช่อง YouTube จับฉ่ายLife ไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันได้นะครับสำหรับวันนี้ผมกับเจ้ากันดั้มจูล่งก็ต้องขอตัวลาไปก่อน คลิปหน้าผมจะต่อกันดั้มตัวไหนก็ฝากติดตามชมด้วยละกันนะครับ เด็ดไหมไม่รู้ รู้แต่ว่าเหนื่อยแน่ครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย